นี่พี่น้อง องหนึ่งก็ย่างขึ้นมานี่ ลงมานี่แล้วแต่บ่เห็นนี่ นี่ โอ้ย นั่นอีกดอกหนึ่ง นี่ ดอกนี้ก็งามงาม นั่นอีก อยู่กลางเดิ่นอยู่นี่ ยายก็ย่างมานี่แหละแต่บ่เห็นเพิ่น วางไว้นี่ก่อน เอาดอกนี้ก่อน โอ้ย งามคักเลย โอ้ สะออน สะออน กองไว้นั่น เอ๊ะ อีกนั่น โอ้ย วิ ใต้พุ่มไม้พี่น้อง นี่ โอ้ย นั่นอีก สองดอกพร้อมพุ้นน่ะ โอ้ นั่นอีก โอ้ อีก โอ้ย ย่างมาได้ยังไงว่าบ่เห็นเห็ด นี่ โอ้ย เต็มอยู่ นี่ นี่ โอ้ย งามงามงาม นี่ โอ้ย กำลังตุ่มๆ งามคักงามแน่ นี่ นั่นอีก โอ้ย พี่น้อง สะออนนำบ่ มาเด้อ มาเก็บนำกันนี่ เพื่อสิมานี่ อันนี้ป่าพี่แหละ โอ้ โอ้ย จักแมงอิหยังตอมตาเด้อบัดทีนี้ โอ้ย นี่ เดี๋ยวตัดขาก่อนเด้อจ้ะ